มื้อนี้สิข้ามฝั่ง ไปตักบาตร บุญแจกข้าวผมบอกใส่โทรศัพท์ <laughs> ว่ามันกันเว้าควักได้เด้อนี่ ทำบุญตักบาตร บุญแจกข้าว มื้อสุดท้าย ซึบ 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 ไอ้บ่ได้ฮอดก่อน
มันลำนี่สิเรียเร็วบ่มันนั่นเร็ว
<laughs> เรียนเร็วกันแล้วครับมันลำนั่นก็ได้แตะเลี่ยงเร็ว
ว่าจะเหยียบคันเร่ง
ที่มันจะแรงรับจะรับรับเลยมันนั่นเร็วแท้
ว่าแต่ สารขึ้น
ขี่เหือขี่เหือ
ย่ำเช้านี่
อืม ชมบรรยากาศ เช้าๆหกโมง สิบนาที ลมกำลังเย็นๆยามคืนฮ้อน ปัดโทปัดทั่ง เปิดบ้าน โอ้พุ่น ส้มหนึ่ง เอาปลามาขายที่ใดพุ่น โอ้เขาจะมาจะหาปลา น้ำ โอ้ ฮอดมองกลางๆเราไหม ลอยข้อกลางมหาสมุทร เนี่ยข้ามวัฏสงสาร บ่ได้ข้ามบ่ได้ก็ จมน้ำ จมน้ำก็หมายความว่า ข้ามบ่ทันได้ฮอดนิพพานนะ โอคะสงสาร กามโอคะภะโวคะทิฏโถคะ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาละ ข้ามไม่ได้ ข้ามได้ก็มีเรือนี่แหละ เรือคือหยังเรือคือ คุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง จังจะบ่ได้ ตก อบายภูมิ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน คือคุณงามความดีเฮ็ด เอาไว้คือเปรียบคือเลี้ยงเลี้ย เลี้ยข้ามแม่น้ำไปพูนฟังไปผู้เวียงบน อันนั้นคุณงามความดี กับเปรียบคือยังเรือคือกัน ข้ามไปสวรรค์ข้ามไปนิพพาน กันบ่มีคุณงามความดีแล้วมันก็ ทุกข์ยากปากหมอง บ่มีแนวสิอยู่สิกินเด้ ทุกข์กายทุกข์ใจมาก เปรียบคืออย่างคนบ่มีคุณงามความดีก็มาอยู่ใน บ่มีทรัพย์บ่มียศบ่มีไมตรีบ่มีจิตมิตรภาพ ขูดหัวเล่าเก่าหัวหญ้า บ่มีบุญบ้านยา บุญญาบารมี เฮ็ดหยังก็ลุ่มลุ่มดอนดอน ทุกข์ยากปากหมอง เพิ่นก็เลยว่าเอาเรือนี่แหละขี่เรือ เรือคือความดีทั้งหลาย ที่ว่าทานศีลภาวนาก็ได้ นั่นแม่มันนี่
มันเบิด น้ำมันเบิด
น้ำมันเบิดบาทนี่เอาจังไดบาทนี่
จะว่าเดี๋ยวเว้ย
เบิ่งอยู่เบิดบ่
อืม นี่แหละเขาเอิ้นว่าเรือล่มกลางมหาสมุทร
ใช่เดินบ่
เนี่ยครับคนละวันมันหน่อยๆเนาะ มือละถังกลัวไปนะมัน
อืม
เดี๋ยวก็มาหาเอาดอก
เรือ
ไม่พายมีบ่สัน
นี่ครับ
มี อืม ยังล่ะด่าลูกบ่ โอ้โอ้ บ่แม่นดอกว่ามันสมัยโบราณเนาะ มันบ่ได้เรียกว่าซั่นติ
มันบ่มีกองสองบ่
น้ำมันเบิดเดี๋ยวนี้อยู่ร้อน เดี๋ยวนี้น้ำมันเบิด
นี่นี่ๆอยู่รอเฮียนพ่อใหญ่อันนี้
อยู่รอแพ้ไม่เสื่อมนี่
<laughs>
น้ำมันเหี้ยเบิดอยู่รอแพ้ไม่เสื่อมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันยางได้บ่สันอยู่นี่ บ่
บ่มีเหี้ยกล้อมดอกมีแต่ตะเบียแล่นกับฟังหั่น
บ่ยางไปนี่ก็ได้
ไก่อยู่ เอาน้ำมันมาส่งเนี่ยให้ มาส่ง มาส่งก่อไผ่ให้ตะเบียแล่นออกมาส่ง
มันเบิด
ตะเบียฮอดท่าแล้ว
กำลังเว้าธรรมะเข้าโทรศัพท์อยู่ว่าหั่นแหม <laughs> เว้าเรื่องเงิน ข้าม ไปสวรรค์นิพพานมันขี่เรือแหม
ก็อยู่บ่อัน
<laughs>
ดับอยู่กลาง
กำลังสิถามโอคะ
กำลังสิข้ามโอคะไป บัดนี้ถ้าจะเปรียบเสมือนว่าอั่น ถ้าเรือน้ำมันเบิดนี่นี่แปลว่าจังไดเนาะ <laughs> เบิดบุญบ่ โอ้เบิดบุญกลางคันเด้นี่เนาะ
บ่เบิดบุญหรอกครับ คันเงียบไม่มีไม้ไผ่นี่ก็บ่เบิดครับบุญไม่งั้นไปต่อเลย
เออ โอ้นอๆมีไม้พายอยู่บ่ได้
แต่กันบ่มีไม้ไผ่นี่เบิดแท้
เออ แล้วเลย
เอาเลย
เออเนาะ แสดงว่าอุปสรรค ผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปก็ได้ไปได้ดี
ครับ
แม่นแม่นมีไม้พายอยู่บ่ได้ <laughs> โอ้ นี่แพเขาเจ้าอันนี้มันอันคันมันหักกันบ่ซั่น
มือพายุลงมือพายุ
มันแห้งบ่นั่นเนาะว่าอยู่ก็ได้
หลังข้าวอ่ะ
ถ้าถ้าบ่ปล่อยแพนี่คว่ำหมดแล้วพระอาจารย์
อืมคันบ่ปล่อยหลักนี่ติหลักจีดีอยู่นี่
บ่มันเราต้องปล่อยแบบเราบ่คัดไว้นะ
ปล่อยมันหันหน้าหันหลัง
อืม
ปล่อยให้มันไปตาม
เลย
โอ
ลมจั่งซี้นะล้มมาทางใดให้
คันเฮามัดแน่นๆไว้นี่ปีนเลยติ
ครับ
ปีนครับ แต่ให้มันหมุนไปตามลมนะลมไปทางใดก็ต้องให้มันหมุนเวียงไปทาง
ครับ อันนี้มันของบ้านเฮาบ่นี่ซั่น
ครับ
โอ้ บ้านเฮาก็มีแพหลายตัวเนาะบ้านกุดหินเนาะ ครึ้มอกครึ้มใจก็มานอนที่พี่เลยติ
ซุมนี้แสดงว่ารอซ่อมมันบ่ซั้นเขาเจ้าสิรอเฮ็ดดุงเฮ็ด
พูดแล้วฮอดฤดูยกเอาปลาแล้วครับก็ยังมีสอบ
อืม มีคนใช้ชีวิตอยู่ในแพแบบ
มีครับ
แบบไปเรื่อยๆบ่ซั่น
ก็มีบ่ขึ้นบ้านก็มี
เด้อื
ขึ้นเป็นบางครั้งบางคราวก็มี
ม
อันนั้นโน่นยังสัน
นะครับ
นั่น
เป็นหยัง
โน่นนี่ยัง
โน่น
นั่นเกาะอีหยังน่ะ
โน่นดอนหันครับ
บ้านดอนหัน
นั่น
โน่นดอนหันอยู่บ้านกุดุกครับ
มันมันเป็นเกาะบ่น่ะ
ครับ
โอ
น้ำบกก็คือกัน
้
อันนี้ล่ะโน่นอย่างนี้
โน่นแดงครับ โน่นแดงก็เป็นเกาะ
อืม
ย่ำนะ
นั่นบุญเข้ามาแล้วเรือเขาจะเอาน้ำมันมาส่งแล้ว
โน่นแดงโน่น
นั่นผ่านอุปสรรคไปนี่สิคือได้ขึ้นสวรรค์ได้บัดนี้ <laughs> บัดนี้ยามหน้าจังซี่นี่ยกสะดุ้งมันติดบ่ สันติ
ก็ถืออยู่ครับแต่ว่าบ่หลายไหมครับ
อ๋อบ่พอสิได้
เพราะว่าจะได้ขายนะ
ก็ต้องขยันยกนะว่าอาจารย์
พอยกดูๆได้อยู่
ต้องยกฤดูครับ เทิงชั่วโมงยกเทื่อหนึ่ง
อืม ยกเฮาได้เอามือยกบ่ได้ได้ได้สาวเอาติ
ตีนดอก
กินครับปั้นเรา
โอ
ตี้นเหยียบเอามันเป็น
เดี๋ยวน้ำมันมานำบ่
บ่ได้
บ่แล้วไปฮอดท่าก็ว่าบ่เห็นน้ำคน <laughs>
<laughs>
ลากบ่บัดนี้
ลากละ
เขาเอาน้ำมันมาให้อยู่หั่น
เอาอันอันอันคือยังเล็กน้อยเขาเอารถถีบกันนั่นบ่เอามือเอาตีนยันบ่ อันนี้เขาก็เอาเทียบ
มือจับเอา
เอามือจับเอาบ่
ไม่ได้ใส่งาน จาก ประวัติเติมแก๊สเต็มถังอยู่วัน
เออนี่เช่าเรือเขาเจ้าเนี่ยน้ำมันเบิดเบิดเขาเจ้าต้อง มาจุงกันบัดนี้
เกียกบ่เราเนาะเจ้า
อ๋อ มัดมัด
ในบรรยากาศ
โอ้บรรยากาศโอ้แบบใหม่แบบใหม่
มันมันต้องดูหลายๆอย่างนะ
อ่า
<laughs>
<laughs> เอา เรือลากเรือเรือจุงเรือ อืม
ไม่ว่ายกขึ้น <laughs> มันเห็นเลย
น้ำมันหมดน้ำมันหมด ทำอย่างนี้นี่เอง เรือจงเรือ เอาจะถึงฝั่งแล้วจะได้ไปตักบาตรบุญแจกเขาเพิ่น เพิ่นเผาหมู่บ้านนี่ก็ เฮ็ดบุญต่อเลย ซุมื้อนี้มันเป็น เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเร็ว ยุคออนไลน์ยุค ความรวดเร็วเฮ็ดบุญก็เฮ็ดเร็วทำมาหากิน ก็รวดเร็ว แต่เพิ่นตัดสวดมนต์เมื่อคืนแล้วก็ สวดอภิธรรมสามคืนสวดมนต์คืนหนึ่งก็ ทำเช้ามาตักบาตรเฮ็ดบุญแจกข้าวพร้อม จะได้ขึ้นไปบ้านเจ้าภาพ
สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัพพริวานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง กาลคตานัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์และความสุข
ขากลับขากลับ